ขอบคุณใบนอกนะครับสำหรับใน Sport Tonight ค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องของ นายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนแรกของเอเชียนายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนแรกของประเทศไทยในรอบหนึ่งร้อยเก้าปี
ครับ
นะครับคุณแป้งนะครับคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือหลังจากที่ได้รับเลือกนะครับก็ มีการให้สัมภาษณ์เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ซึ่ง ยอมรับว่ามีคนหลายคนตั้งแต่ทั้งคุณพ่อคุณแม่
ใช่
อยากให้
คัดค้านด้วย
จะลาออก
<clears throat> ใช่
แต่ตอนแรกคัดค้านไม่ให้ลง
ใช่
ลงสมัครทีแรกแต่ตอนนี้อยากให้ออกแล้วล่ะเพราะว่า รู้ว่าลูกเข้าไปเนี่ยทำอะไร
ไม่ได้เลย
มันไม่ได้และที่สำคัญต้องเข้าไปช่วยต้องไปแบกภาระ
แล้วก็ โอ้โห ไปแก้ไขไปแก้ไขทุกอย่าง
ทุกอย่าง ใช่ต้องไปแบกภาระทุกอย่างนะครับซึ่ง
คือเรื่องเรื่องเนี้ย <clears throat> ผมสังเกตมานานแล้ว ก่อนหน้านี้มาดามแป้งจะมาเป็นนายกสมาคม
อ่ะ
ในช่วงต้นปี มาดามแป้ง ตั้ง <clears throat> แต่ปีแรกแล้วเป็นผู้จัดการทีม ดูเฮฮาดูหน้าตาสดใสดู happy ดูมีความสุขมาก แต่หลังจากที่ครั้งหนึ่งจะเลือกนายกแล้วทางสามีคัดค้านว่าอย่าพึ่งใจเย็นๆใช่แล้วก็คุณคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่าเลยอย่าพึ่ง
อ่าแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ด้วย เออ
ก็โอเคฟังแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็หนุนก็ดัน
ก็ก้าว ก้าวเข้าไปเพราะว่ามีทั้งคุณเนวินชิดชอบหนุนมีคุณประวิน
โอ้โห
ภิรมย์ภักดีหนุนมีคุณวิรักษ์โหลทองหนุนก็คือระดับบิ๊กหนุนหมดอะนะครับพร้อมที่จะ
ใช่ ถูกต้องคือยังไงก็แบเบอร์อะ
พร้อมที่จะให้ละให้ตำแหน่งนะครับซึ่ง คุณแป้งเนี่ยนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ยก็บอกว่านะครับ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ คุณแป้งบอกว่าตอนนี้ตอบตรงไปตรงมานะจริงๆคือเรื่องของลาออกหลายคนพูดกัน
อ่ะ
กับแป้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็อยากให้ลาออก
ใช่
เพราะว่าอยู่ทำไมนะครับปั๊บคุณแม่พ่อคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยู่ไปก็เปลืองตัว
อืม เปลือง
นะแต่แป้งไปที่ไหนเจอแฟนบอล ที่ไหน ก็ได้รับกำลังใจจากแฟนบอลอยู่เสมอ แล้วก็ข่าวนี้ครับคงดังไปถึงต่างประเทศเพราะมีผู้ใหญ่ระดับของ เอ เอฟ ซี นะ รับรู้กันหมดแล้ว
ใช่
ว่าอยาก ให้แป้งเนี่ยลาออกนะครับแต่ว่าเห็นใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ผู้บริหาร เอ เอฟ ซี เนี่ยพูดคำหนึ่งที่แบบเสียดแทงใจมากสุด บอกว่าคุณเป็นนายกสมาคมฟุตบอลหญิงคนแรก
คนแรกใช่ <coughs> ของเอเชีย
ของเอเชียแล้วคุณจะลาออกหนีปัญหาแบบนี้ไปได้ยังไง
อืม
นะครับยังไงต้องอยู่ให้ครบเทอม
โอ้โห
เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณแป้งได้รับกำลังใจจากกลุ่มของผู้บริหาร เอ เอฟ ซี นะครับแม้กระทั่งที่ไปผ่านมาน่ะที่อินโดนีเซียนะครับท่านผู้บริหารของ
อินโด
อินโดนีเซียนะครับก็ให้กำลังใจนะครับ ซึ่งแป้งยอมรับนะครับว่าคุณแป้งยอมรับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสะสมมาตั้งแต่ยุคของทางท่านพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงบิ๊กออสนะ
อืม
ก็ทำมาก็มีหนี้มีสินละนะครับเพราะว่า หนี้สินที่คุณแป้งต้องมาแบกภาระ นะพี่ดำ
คือเขาบอกเลยคืออันนี้คุณแป้งไม่เคยพูดเพิ่งจะมาพูดล่าสุดที่บอกว่า แป้งไม่ได้มาตั้งต้นทางการเงินที่เป็นศูนย์
อืม
แต่มากับคำว่าติดลบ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 ซึ่งย้ำนะย้ำอ่ะ
เออเพราะเป็นหนี้ไง มันเป็นหนี้ไงแต่ไม่ไม่มีใครบอกหรอกว่าหนี้เท่าไหร่
<coughs> นี่ ใช่
อ่า คุณแป้งก็บอกว่ามันไม่แฟร์
มันไม่แฟร์เลย
อ่า อ่ะแต่ไงแต่ก็ต้องทำไง
แต่ก็แต่แต่ก็ต้องทำนะ
มันเป็นหน้าที่ไงเพราะถูกเลือกมาแล้ว
อ่า ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าแป้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรก จาก สี่สิบเจ็ด ชาติในเอเชียแป้งจะยอมให้สมาคมต้องมาพังไปต่อหน้าต่อตาเหรอ
อืม
ฝากแฟนบอลฝากผู้สื่อข่าวอันนี้แป้งไม่เคยพูด
อ่ะครับ ก็พูดออกมาแล้วนะครับก็
เออ
ผมว่าก็เออมันก็ทำให้ คุณแป้งเขาปลดปล่อยนะเพราะว่าหลายหลายอย่างหลายประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เข้าใจได้นะครับและที่สำคัญเนี่ย
แล้วจะระบาย
คุณแป้งก็บอกว่าเนี่ยปัญหาที่สภาพคล่องของต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย หนี้ที่จะต้องตามใช้ปัญหาที่เกิดกับการฟ้องร้องของ ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลกับทางบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคต
สยามสปอร์ตใช่ครับ
ก็ยังคาราคาซังกันอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนปรับหรือจะถ้าแพ้จะต้องโดนใช้จ่ายเท่าไหร่
อีกเท่าไหร่ใช่มหาศาลแน่นอน
นะ ซึ่ง มันก็เป็นในยุคของทาง คุณแป้งนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นผลพวงหลายๆประเด็นที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่ทางฟีฟ่า พี่ดำ
โอ้โหนี่ร้องไห้
ฟีฟ่าได้มอบเงินก่อน มอบเงินให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ใช่
ในการก่อสร้างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขึ้นใหม่
อ่ะ
นะในยุคของบิ๊กออสเนี่ย ซึ่งมันก็มีบางจุดถ้าในตามหลักของ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะ
อืม
พี่ดำนะครับในศาสตร์ของฮวงจุ้ยต้องบอกว่า
คือได้ที่อ่ะดีเออ
อาคารนะ อาคารที่สร้างภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย นะครับ หรือบริษัทที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อ่าอันนี้คือ
เอาเอาตามหลักเลยคือว่าตามหลักต่างๆเนี่ยคือถ้าคนที่ รักแล้วก็คนที่แบบเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย
อ่าฮะ
หรือทั้งผู้บริหารระดับประเทศแนวหน้าเนี่ย
ใช่
ก็จะชื่อหลักของฮวงจุ้ยเป็นเป็นเรื่องหลักนะครับซึ่ง มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นใน สัญลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นในอาคารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ
ในฐานะที่ผมก็เรียนศาสตร์เรื่องของฮวงจุ้ยมา
จุยอ่า
นะอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง ผมก็เคยตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอ๊ะไอ้ตาเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นเนี่ยเห็นไหมฮะตา ความหมายคือ
เหมือนกับนาฬิกาใช่ไหม
การห้าม
อ๋อ
หรือการแบ่งแยก
วงกลม
แต่ผมไปถาม ของ
นี่อ่าตานี้เลย
ผู้บริหารสมาคมอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าอันเนี้ย
อ่า
มันคืออะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
ตรงกลางของสนามฟุตบอล
โอ้ย
จุดเขี่ยบอลไง
<coughs> มันก็ไม่ใช่เปล่า
นะแต่ว่าตรงเนี้ยคือถ้าตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยคือมันบอกว่าตรงเนี้ยมันถือว่าเป็นภาพสัญลักษณ์ที่ไม่ดีในอาคารที่มันเกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญเป็นอาคารสีดำ
อืม สีดำใช่และอย่างหนึ่ง
นะ
<coughs> ที่ผมสังเกตคือเป็นเบอร์ตู้คอนเทนเนอร์
อ่า
คือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นบ้านเป็นอะไรมันจะมีจั่ว
ครับ
มันจะมีอะไรนี่เป็นรูปคอนเทนเนอร์ไม่อยากบอกว่านี่คือเหมือนโลงศพ
อ้าว อ่ามันมันมันยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าเอาเอาตามหลักของฮวงจุ้ยก่อนนะครับ
ใช่
คือฮวงจุ้ยตามสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยคือถ้ามีตามสัญลักษณ์ที่ห้ามหรือแบ่งแยกเนี่ย
อ่า
เกิดขึ้นภายในอาคารเนี่ย นะครับ มันจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ดี
ครับ
นะครับมันจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของบุคคล
โอ้โห
นะแต่ก็ยังส่งผลไปยังพลังงานในสถานที่นั้นด้วยก็คือคนที่นั่งอยู่ในนั้นแหละจะส่งผลไปไปหมดเลย
อ่า ครับ โอ้ย
ก็คือที่ผมเคยไปจับทิศเนี่ยไอ้ตรงที่ตรงตาที่อยู่ตรงเนี้ยตาสัญลักษณ์คำไอ้ตัวห้ามเนี่ยห้ามเข้าหรืออะไรที่แกบอกเป็นตัวกลางสนามฟุตบอลเนี่ย
อ่า ครับ อ่า สนามบอลอ่า
มันอยู่หัวมังกร
โอ้ย
หัวมังกรก็คืออะไร ผู้บริหาร
โอ้โหเต็มเต็มเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่บิ๊กออสเห็นไหมมีแต่เรื่องปัญหาแตกแยก
อ่าพี่ออส ใช่
แล้วมายุคคุณแป้งเห็นไหมคุณแป้งรับงานแต่แรกนึกว่าจะราบรื่นนะ
ก็ก็ ก็ กับลุมเล้าเนี่ย
เออกลับก็มีปัญหาไง
ใช่
นะสุดท้ายก็แยกกับคุณประวิน
อ่าโอ้ใช่
พี่ประภักดีถูกป่ะ
อ่าใช่
แล้วยังมีแยกอีกหลายหลายคนนะซึ่งตรงเนี้ย กำลังจะบอกกันนะครับผมกำลังจะบอกนะครับว่า สำนักงานออฟฟิศเนี่ยถ้าเปรียบไปเนี่ยมันก็เหมือนบ้านหลังที่สองพี่ดำ
ถูกต้อง
นะคนทุกคนที่เข้าไปทำงานเนี่ยนะครับ มันก็ต้อง ไม่ให้เกิดความขัดแย้ง แต่สัญลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศเนี่ยส่งผลเนี่ยความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆโดยแบบไม่รู้ตัว
อ่า
บางคนอาจจะอิจฉาคนนี้คนนี้อาจจะอิจฉาคนนี้ซึ่ง คนที่อยู่ในนี้อาจจะไม่รู้ตัวนะครับในเรื่องขององค์กรจากมุมมองของฮวงจุ้ยเนี่ยคือตราสัญลักษณ์แบ่งแยกในอาคารสำนักงานอาจส่งผลกระทบในหลายด้านครับก็คือพลังงานที่เกิดความขัดแย้งนะครับ
ครับ
สัญลักษณ์แบ่งแยกคือการสร้างพลังงานขัดแย้งและไม่เป็นสวัสดิภาพ
อืม
ที่ทำให้เกิด ความรู้สึกที่ดีความไม่ลงรอยและความไม่สงบในองค์กร
ครับ อืม
ผลกระทบอีกอันหนึ่งก็คือผลกระทบต่อความสัมพันธ์สัญลักษณ์ดังกล่าวอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล บุคลากรภายในองค์กร
ครับ
ทำให้เกิดความแตกแยกและความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน
โอ้โหอันนี้หนัก
และที่สำคัญพลังงานที่ไม่ดีอาจจะส่งผลต่อโชคลาภ
อืม
หรือความเจริญก้าวหน้าขององค์กร
โอ้โห
สมมติว่า บอลเนี่ยเห็นไหมมันจะไปดีแล้วแต่ตรงเนี้ยมันคือตัวฉุดไง
อ่า ใช่
นะ
อืม
คือนอกจากนี้นะครับหลักฮวงจุ้ยแล้วการมีสัญลักษณ์แบ่งแยกยังส่งผลไปกระทบในมุมมองอื่นๆอีกหลายอย่างเช่น ภาพลักษณ์ขององค์กร
ครับ
สัญลักษณ์ดังกล่าวส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์องค์กรที่ทำให้เกิดลูกค้าและคู่ค้าเกิดความไม่ไว้วางใจ
อืม
ถ้าในทางกฎหมายในบางประเทศเนี่ยการแสดงสัญลักษณ์แบ่งแยกเป็นการกระทำผิดทางด้านกฎหมาย
ครับ
หรือว่าคุณทำงานในด้านด้านสีเทาเป็นหลัก
โอ้โหอ่ะ
นะครับในส่วนของจริยธรรมการแสดงสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยแสดงถึงความไม่เคารพ
ครับ
นะครับ ความแตกต่าง จะเกิดความหลากหลายก็คือคนข้างอยู่ข้างในจะร้อน
อืม ครับ
การมีสัญลักษณ์แบ่งแยกในอาคารถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในแง่ของหลักฮวงจุ้ยหรือในแง่มุมมองอื่นๆการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เอื้อต่อความสามัคคีความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวดต่อการบริหารของงานนะครับซึ่งอันนี้ก็คือผมนำมาก็คือว่าตอนนี้มันเหมือนกับ
ครับ อืม
มาดามแป้งเนี่ยคุณนพรัตน์ซัมเนี่ยนายกสมาคมพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกปัญหาตรงนู้นมาตรงนี้ก็มาซึ่งเราเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยคุณแป้งหายไปเยอะ
โอ้โหเงียบเงียบ
นะครับไม่ได้ไม่ได้ออกออกสื่อมาเยอะ
ใช่เงียบไปเลย
แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับถ้าคนเอาไปจับประเด็นเนี่ยนะครับ ก็น่าจะมีนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ดูตรงนี้นะครับถ้าเปิดใจนะครับที่สำคัญเนี่ย ต้องเร่งเปลี่ยน คือตรงนี้ดูแล้วมันไม่มีอะไรไงถอดออกเลย ในมุม
ใช่ไม่มีอะไรเนี่ย
ในมุมมองปรับปรุงแก้ไขนะครับให้ถอดออก
อ่า
นะครับกำจัดสัญลักษณ์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งออกไปและนำสิ่งของที่เป็นมงคลมาประดับ
อืม
นะครับตกแต่งแทน
ใช่
นะครับ คือจริงๆก็มองว่า
รูปช้างรูปอะไรก็ได้นี่
มันเป็นอะไรที่มันดีกว่านี้เอาง่ายๆ
ใช่
ไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ที่มันเกี่ยวกับความรักหรือความปรองดองหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นนาฬิกาก็ได้
อืม
ไม่เป็นไรเพราะคนทำงานในชีวิต
ต้องเดินนะต้องเดินไปตามอ่าเข็มนาฬิกา
นาฬิกามัน นาฬิกามันจะขับเคลื่อน หรือที่สำคัญคือ ไอ้สัญลักษณ์นี้ไม่จำเป็น คือถ้าถ้าด้วยการแนะนำคือเอาออกนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมก็คุยกับอาจารย์ของผมเหมือนกันนะอาจารย์ฮาริเพชรลานท่านก็บอกว่าโอ้ยไอ้ตรงนี้ต้องเอาออกแน่นอนเพราะไอ้ตรงนี้หัวมังกรแล้วหัวมังกรยิ่งเป็นฝั่งที่นั่งหรือคนที่บังคับบัญชาหรือนายกสมาคมที่ทำงานอยู่เนี่ยจะเจอจะเกิดแต่ปัญหา
อ่า อ่า ครับ
นะครับซึ่ง เราก็มองว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับในเรื่องของ การทำงานการก่อสร้างจริงๆเนี่ยคือการก่อสร้างของ สำนักงานหรืออะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับทั่วไปเนี่ยคือ สิ่งแรกที่เขามองก็คือเรื่องของประตูทางเข้า
อืมประตูห้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวเราเห็นเดี๋ยวเราเห็น
นะ อ่าต้องมีความโปร่งใสต้องเปิดรับโชคการวางโต๊ะทำงานต้องเหมาะสมและโดยเฉพาะข้างในเนี่ย
อ่า
เรื่องระบบไฟ ต้องให้เกิดความสว่าง
สว่างใช่
นะครับเพียงพอให้ลมพัดผ่าน
อืม
นะครับขนาดของฟิปเนี่ยเนี่ยอันนี้คือพอเหมาะกับที่ดินแต่ดูแล้วตอนนี้มันอยู่ในสภาพที่มีตราสัญลักษณ์ที่มันไม่คู่ควรอยู่และที่สำคัญก็ควรจะต้องหาพลังน้ำและที่สำคัญมันมีมันมีพลังน้ำนั้นอยู่นะตรงนี้ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นคูน้ำ
ให้สว่างกว่านี้ใช่ไหม อ่าอ่าใช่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 
ใช่ไหม
เนี่ยผมพยายามเปรียบเทียบ
ใช่ไหมหน้าน้ำ หน้าน้ำหลังเขา
ว่า อ่า
ถ้าถ้าหลักของจุ้ยคือหน้าน้ำหลังเขามันดี
ถูกอ่า แต่ว่านี้อันนี้
มันมีตาสัญลักษณ์อยู่
อ่า
ต้องเอาตาสัญลักษณ์ออกนะก็คืออย่างอย่างพี่ดำบอกก็คือเนี่ยเอาเอาตัวช้างเนี่ย
อืม อ่าเอาเอาช้างมาแปะเองดูสิเป็นดุดดีกว่าใช่
ตาตัวโลโก้ช้างมาใส่เองจะดูดีกว่า เออนะนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นและโดยที่สำคัญเนี่ยพื้นที่ที่ทำงานเนี่ยนะครับข้างในเนี่ย ต้องจัดให้เป็นระเบียบ อยู่เสมอ
อ่า
และที่สำคัญสีที่มันใช้กับเนี่ยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
มันโทนสิ่งนี้มันก็ดูไม่สวยตาไม่สบายตา
ใช้ใช้โทนโทนโทนสีดำเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาอ่ะนี่ก็คือช่วงแรกที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นและรุมเร้าปัญหาของทาง
มาดามแป้ง
มาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำจนถึงยุคก่อนคุณมาดามแป้งคือพลเอกพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยก็มีปัญหา
ใช่
เพราะมีสร้างแล้วก็สร้างโลโก้นี้ขึ้นมานะครับอ่ะซึ่งเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวในช่วงสองเนี่ยอย่างที่ผมบอก
อ่า
หน้าบ้านต้องดีนะครับประตูบ้านไงเดี๋ยวมันมีตรงที่วางฮวงจุ้ยตรงนั้นอีกมีอะไรที่มันติดขัดหรือเปล่านะครับอ่ะเราพักกันสักครู่ครับ
อ่า
อ่ะเรามาคุยกันต่อครับในเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับซึ่งตะกี้เราดูเรื่องของโลโก้ไปละนะครับ
ใช่นาฬิกา
ที่มันมีเป็น ตัวของสนามฟุตบอลแล้วก็ไปติดอยู่ผนังของอาคารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจนทำให้เกิดเป็นปัญหานะครับแล้วก็อาจารย์ฮวงจุ้ยหลายๆท่านก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีนะครับควรจะต้องถอดออกนั่นเองนะครับยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับในเรื่องของหน้าบ้านที่ผมบอกนะครับหน้าบ้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีอีกเหมือนกันนะครับก็คือมีเอาลูกโลกนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะดูคลิปกันนะครับมีลูกโลกนะครับแล้วก็มีลูกฟุตบอลตั้งไว้อยู่ด้านหน้านะครับ
ครับ นี่เลยมาเลย
นี่ครับ นี่ก็ตั้งอยู่ด้านหน้านะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าการมีลูกโลกตั้งอยู่หน้า ทางเข้าสำนักงานนั้นเนี่ยนะครับ ในแง่ของฮวงจุ้ยนะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่น่าสนใจนะครับก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของการขยายตัวอภิประเด็นแรกนะ
ใช่ครับอ่าเอาเรื่องดีๆมาก่อน
คือลูกโลกเนี่ย อ่าลูกโลกนะมันเป็นสัญลักษณ์ของโลกที่กว้างใหญ่
อ่าฮะ
ซึ่งบ่งบอกถึงการขยายตัวการเติบโตและโอกาสใหม่ในเชิงของธุรกิจ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นนะลูกโลกยังแสดงถึงการเชื่อมโยงกับต่างประเทศมันก็เหมาะสมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยการค้าขายความมีสัมพันธมิตรกับพวกต่างชาติ
อ่า ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับและความเป็นสากลก็คือสื่อถึงความเป็นสากลทางด้านธุรกิจและความพร้อมครับที่ก้าวไปสู่ตลาดโลก
อืม
และที่สำคัญก็คือบ่งบอกถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความทะเยอทะยานในการพัฒนาองค์กรนะครับ
อืม
แต่ข้อควรข้อควรระวังนะครับ
ครับ
มันดีแน่นอนแต่ข้อควรระวังครับไอ้ตำแหน่งลูกโลกเนี่ยควรอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
อ๋อครับ
ไม่ขวางทางเดิน
อ่า
และไม่ตั้งไว้ในตำแหน่งที่กดทับ
ครับ
หรือหันหน้าเข้าหาประตูโดยตรงนะครับส่วนเรื่องของขนาดและวัสดุลูกโลกนะครับก็ต้องให้เหมาะสมกับขนาดของพื้นที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยและควรเป็นวัสดุที่ดูดีและมีคุณภาพโอเคอันนี้ดูวัสดุดีมีคุณภาพ
อืม ใช่ครับ
ทิศทางของลูกโลกครับหันไปในทิศที่ให้ความสำคัญ
ไม่ควรบังทางเข้า
นะที่สำคัญ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ไปดูว่าไอ้เขาวางตรงนี้เนี่ย
ครับ เอาโหอ่า
มันใช่จุดที่ให้พลังงานที่ดีหรือเปล่าหรือเป็นจุดที่มันไม่ดี
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องแนะนำว่าทางสมาคมก็ต้องหาอาจารย์ฮวงจุ้ยมาดูตรงนี้ก่อนว่าเนี่ยไอ้ลูกโลกเนี้ยมันวางไว้แล้วเป็นยังไงเพราะจริงๆคืออย่างที่ผมบอกคือการวางลูกโลกเนี่ยมันก็มันเป็นในทิศทางที่ดีทั้งหมด
อ่า ใช่ครับ
ในเรื่องของเชิงธุรกิจเรื่องของการมีความสัมพันธ์ทางด้านการค้าทางด้านต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ตำแหน่งในที่ผมบอกคือขนาดรวมถึงอะไรตรงนี้มันอยู่ในทิศที่มันเป็นทิศมงคลหรือเปล่า
อ่า อืม
หรืออยู่ในทิศที่ไม่ใช่มงคลเป็นทิศที่ไม่ได้ส่งเสริมกับองค์กร
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูอย่างที่ผมบอกนะครับและส่วนสำคัญก็คือการพิจารณาสีของลูกโลกอันนี้โอเค
โอ้โหเป็นสีเงินอ่า
อันนี้มัน สีเงินนี่ถือว่าเป็นเป็นสีที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นสีดีและสีบอลเงินสีทอง
อ่า ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นสีที่ดีก็ถ้าสีเงินก็บ้านเราก็เปลี่ยนมันก็เรียกเงินเรียกทอง
เงินทองอ่า
นะครับเข้าเข้ามาตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับความหมายของลูกโลกเนี่ยยังได้พูดถึงของความแตกต่างนะครับและที่สำคัญคือเนี่ยผมก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้มันมันถูกเหมือนกันนะคือเขาเอาต้นไม้เล็กๆเนี่ยมาวางไว้นะครับข้างๆเนี่ยนะครับ
อ่า แต่ควรเป็นไม้มงคลไหม
อ่าก็ไม่ไม่ไม่รู้คือคือกำลังลดลดแรงลดแรงเสียดทานนะครับ
อ่า
และการเลือกใช้สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรอันนี้ผมก็เข้าใจว่าเออเป็นลูกโลกหรือเป็นลูกฟุตบอลหรืออะไรมันกิ้งเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีลูกฟุตบอลต่างหาก
อ่า ใช่ครับ
นะครับอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็อยากฝากเอาไว้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะผมบอกเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอ่าเนี่ยเป็นลูกอันนี้มันน่าจะขวางทางประตูหรือเปล่านะครับ
นั่นไงลูกบอล
ซึ่ง ถ้าขวางทางประตูก็ควรเอาออกนะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่มีควรอะไรเกะกะที่บังบังหน้าหรือบังสายตา
มันก็ไม่ควรจะเอาไว้ไว้เพื่ออะไรตรงนี้
นะครับ อันนี้อันนี้เราไม่ทราบว่าเขาไว้จุดประสงค์อะไรหรือว่าเพิ่งเอามาไว้เพื่อสำหรับ
อ่า ให้รู้ว่านี่คือสมาคมฟุตบอลเหรอ
เซ็นชื่อ เซ็นชื่อหรือทำอะไรหรือเปล่านะครับเออนะหรือเพราะว่ามันมีรูปเนี่ยมันไม่รู้จะเป็นรูปวางของโครงการอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่มีที่วางก็เลยวางไว้ตรงนี้
มันก็ โอ้โหมันก็ไม่
นะ คือคือจริงๆการการวางมันก็ต้องควรวางไว้ในที่เหมาะและเหมาะสมนะครับ
ไม่ไม่เหมาะ ใช่ครับ
อันนี้คือสองประเด็นนะครับที่ ผมนำมาเสนอก่อนซึ่งประเด็นแรกเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งเป็นประเด็นเรื่องของ ตัว แบ่งแยกนะครับหรือแม้กระทั่งตัวกากบาทเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แนะนำก่อนเลยว่าควรเอาออกเป็นอย่างแรก
อ่า ครับ
เพื่อที่จะทำให้หัวเสือหัวมังกรเนี่ยคือนายกสมาคมเนี่ยเกิดความสบายใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ คนที่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับเกิดความรักสามัคคีมากขึ้น
อืม
เพราะอันนี้มันบ่งบอกถึงการแบ่งแยกการแย่งชิง
รวมทั้งสีด้วยใช่ไหม
นะครับ อ่าสีไม่สีสีก็ปล่อยปล่อยไปไม่เป็นไรนะครับเพราะสีมันคงแก้อะไรไม่ได้แหละเพราะว่ามันทำใหม่ใหม่หมดแล้วนะครับ
ครับ
แต่นี่ก็คือเราปรับอันสิ่งที่มันควรจะแก้ไข
อ่า
เราทำสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับเอาตรงนี้แล้วก็ไปดูภายในนะครับของ สมาคมเนี่ย
อาคาร
อาคารตัวอาคารห้องพักเอ้ยห้องทำงานนะครับอยู่ในมุมที่ดีหรือเปล่าและที่สำคัญ
ให้สว่างไสว
ที่นั่งของนายกสมาคมต้องเป็นที่ตำแหน่งหัวมังกร
อืม
นะครับถึงจะทำงานดีนะครับอ่ะนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่วันนี้ทาง Sport Tonight นะครับนำมาพูดถึงนะครับกับเรื่องปัญหาของ คุณแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำนะครับในช่วงของ พระศุกร์เศร้าพระเขาพระเสาร์แทรกนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือเรื่องนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดถึงแต่ว่าเราก็นำมาเสนอให้กับทางผู้ชมนั้นได้รับรู้ข่าวสารในเรื่องของฮวงจุ้ยตรงนี้กันครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
ครับ
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมจุ้ยชุตติ้งแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ